ทุกวันนี้เด็กๆของเราอยู่กับสื่อไม่น้อยกว่าวันละ 8 ชั่วโมง สื่อหลักคือโทรทัศน์วันละ 5 ชั่วโมง อินเทอร์เน็ต 3-5 ชั่วโมง แต่สื่อเหล่านั้นเหมาะกับเด็กจริงๆหรือ ภาพยนตร์เว็บไซต์ต่างๆมากกว่าครึ่งไม่เหมาะ ทั้งรุนแรง อนาจาร รายการโทรทัศน์ การ์ตูน เกมคอมพิวเตอร์ก็เต็มไปด้วยความรุนแรง วิทยุสำหรับเด็กมีแค่ 1% สิ่งพิมพ์ก็มีน้อยมาก แต่เรากำลังจะมีความหวังกับกองทุนสื่อสร้างสรรค์ กองทุนนี้จะทำให้เด็กและเยาวชน 23 ล้านคน ครอบครัวรวมไปถึงชุมชนได้มีสื่อดีๆเพิ่มขึ้น มีช่องทางการเข้าถึงและใช้สื่อดีที่มากขึ้น ทั้งสื่อมวลชนและสื่อชุมชน สื่อจะมีเนื้อหาที่มีคุณค่าหลากหลาย เหมาะกับเด็กและเยาวชนมากขึ้น เด็กและเยาวชนของเราก็จะได้เรียนรู้ผ่านสื่อ มีจินตนาการ มีทักษะเท่าทันสื่อ มีทักษะชีวิตด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาสุขภาวะของตัวเอง นอกจากนั้นผู้รับสื่อจะได้รับการพัฒนาให้เท่าทัน เฝ้าระวัง และร่วมพัฒนาสื่อ รวมทั้งให้ทุกคนใช้และผลิตสื่อได้ด้วย ทั้งในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน เกิดเป็นกิจกรรมเชิงบวก เพิ่มพื้นที่สร้างสรรค์ คุณภาพชีวิตและสังคมของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยสื่อ พระราชบัญญัติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ประชาชนเสนอและมีส่วนร่วม จะทำให้เกิดสื่อดี พื้นที่ดี เพื่อภูมิที่ดีของเด็กและเยาวชน รวมทั้งทำให้เกิดสภาสื่อสร้างสรรค์ที่เป็นช่องทางการมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนและประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้เด็กได้พัฒนาสุขภาวะทั้งทางด้านกาย ใจ อารมณ์ สังคม ปัญญา และจิตวิญญาณ